ขอกราบนอบน้อมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ และขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์จรุนและอาจารย์บุญญาพรค่ะ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ รักษา ด้วยพลังจักรวาลค่ะบำบัดด้วยพลังจักรวาล แต่ว่าก่อนที่จะได้ส่งพลังให้น้องคือตั้งจิตอธิษฐาน ขอ รักษาขอวิธีการรักษากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ค่ะ เคสนี้เป็นเด็ก2 เดือนกว่าค่ะ ซึ่งเด็กร้องไห้แบบผิดปกติอะค่ะก่อนนอน ตอนเย็นทุกเย็นจะต้องร้องจน เหนื่อยจนเพลียแล้วก็หลับ แล้วก็ กลางดึกตื่นขึ้นมาก็จะร้องจนหมดแรงอะค่ะถึงจะหลับอะค่ะ พ่อแม่ก็พาไป หาหมอ รักษาก็ยังเป็นเหมือนเดิม คือทางล้านนาเขาก็จะเชื่อไปอีกอย่างเนาะพาไปหาพระให้พระรับเป็นลูก แล้วผูกข้อมือให้ ก็ดี 2-3 วันแล้วก็กลับมาเป็นอีก เขาบอกว่าไปเป็นปู่ทวดมาเกิด พ่อแม่ก็ ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญเป็นลูกแล้วดี 2-3 วันก็กลับมาเป็นอีกค่ะ น้องซึ่งเป็นเหลนของยายคำทาทีอะค่ะถ้าพี่ๆได้ฟังก็คงจะจำยายคำที่ว่าอายุ92 ปีนะคะ แล้วก็ ลูกสาวของยายคำชื่อแม่แก้วแม่แก้วนี่เป็นทวดของน้องอายุ2 เดือนกว่าเนี่ยค่ะ ก็แม่แก้วนี่แหละเขาเป็นคนมาเกริ่นๆบอกว่า เหลนเขาเนี่ย อาการเป็นแบบนี้นะร้องไห้เอาไปทำหลายที่แล้วก็ไม่หาย คือแม่แก้วก็บอกหลาน บอกลูกเขาเนาะบอกลูกชายเขา บอกหลานชาย บอกทั้งลูกทั้งหลานชายว่าลองให้เอามารับพลังดูก่อน เผื่อน้องจะดีขึ้น แต่แม่แก้วก็เกริ่นๆไว้ว่าจะให้เด็กมารักษา ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดดีว่าเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายตัวเล็กตัวน้อยเขาบอกว่า เด็ก เพิ่งจะเกิด 2-3 เดือน ก็ไม่ได้ถามว่าเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่แก้วบอกแค่นั้นแหละก็เลย <coughs> มาตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าสักวันหนึ่งเขาถ้าเขาเกินแบบนี้สักวันเขาคงพามา แล้วเราจะรักษาได้อย่างไรเพราะว่าเด็กอายุน้อย ในการรับการส่งพลังมันต้องระมัดระวังอะค่ะ แล้วประสบการณ์การรับส่งพลัง กับเด็กน้อยเราก็ยังไม่เคยมี ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ ว่า ถ้ามีเด็กตัวน้อยเนี่ยมารักษาเราจะรักษาอย่างไรเราจะต้องทำยังไงเราจะรักษาได้ไหม ตั้งจิตอธิษฐานไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าอาจารย์บุญญาพรท่านจะบอกตลอด ว่าให้อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ให้สื่อสาร ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรถามอาจารย์บุญญาพรได้หรือว่าตั้งคำถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่อะค่ะก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ค่ะก็ฝัน ว่าได้รักษาเด็กประมาณ2 เดือน 3 เดือนนี่แหละตัวยังเล็กอยู่แล้วก็ ส่งพลังให้เขาอะค่ะ ก็ตื่นขึ้นมาก็เอะใจว่า เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มันผ่านมาหลายวันแล้วเนาะเราตั้งคำถามไว้ก็หลายวันจนลืมไปละ อยู่ๆก็ฝันตอนใกล้รุ่ง ก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะหลานของเหลนของยายแม่คำแม่แก้วเนี่ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนาะก็เลย ไปหาแม่แก้วบอกถามแม่แก้ว เหลนของแม่แก้วเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนแรกแม่แก้วบอกเป็นผู้ชาย ทำไปทำมาแม่แก้วบอกลืมไปแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะเขาบอกอย่างนี้ เราก็พูดติดตลกบอกแม่แก้วนี่อะไรเนี่ย หลานเหลนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้เขาบอก เขาจำไม่ได้เขาบอก เขาจำไม่ได้จริงๆเขาว่าอย่างนี้ ก็เลยเล่าให้แม่แก้วฟังว่าเนี่ยหนูฝันนะว่าได้รักษาเด็กผู้ชาย พอหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ พ่อแม่ของเด็กพาน้องมาค่ะเป็นผู้ชายจริงๆมาถึง <coughs> ก็วางมือให้เด็กเนาะ วางมือจากกระ7 กับ 6ค่ะ ตามที่เรา ท่านอาจารย์มาสอนในนิมิตนะคะก็เลยวางมือที่จักระ7 กับ 6 5ค่ะ ท่านอาจารย์สอนแบบนี้เนาะในนิมิต ก็เลยทำแบบนี้ แล้วก็ พอกลับไปก็ น้องเขาก็หลับเลยนะแต่ก่อนจะกลับไปอ่ะแม่แก้วก็บอกว่าขอไลน์แม่เขาไว้สิเผื่อว่ามีอะไรจะได้ติดต่อกันถามไถ่กันได้ ก็เลยขอไลน์แม่ของน้องตัวเล็กไว้ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปน้องไว้แต่ว่าช่วงที่รักษาน้องส่งพลังให้น้องอ่ะมันมีคลื่นพลังงานมากระทบอะค่ะ ก็เลย ถ่ายรูปน้องไว้แล้วก็ พอน้องกลับไปน้องก็หลับรู้สึกว่าจะหลับดีด้วยนะ ตั้งแต่ส่งพลังให้เขาก็หลับเป็นปกติ แล้ว พอน้องกลับเสร็จ เราก็นั่งคุยกันจน ประมาณ4 ทุ่มนะเข้านอนกะว่าจะหลับละปิดมือถืออะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ พอปิดมือถือแล้ว นอน ก็เอะใจขึ้นมา ว่าน้องเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างก็เลยเอารูปของน้องมาดูอะค่ะ เอารูปของน้องมาดูก็เห็น รูปเห็นเป็นพระพิฆเนศติดที่หน้าผากน้องอะค่ะก็เลย ไลน์ทิ้งไว้เนาะไลน์ไว้ถามแม่น้องว่า มีใครบูชาพระพิฆเนศบ้างไหม ตอนเช้าอีกวันหนึ่งแม่เขาอ่านไลน์เขาก็ตอบมาเขาบอก มีค่ะเป็นยายของน้องนี่แหละ เป็นแม่เป็นยายของน้อง ท่านบูชาพระพิฆเนศมาแล้วก็ละเลยแล้วก็พ่อของน้องก็สักพระพิฆเนศที่หลังค่ะก็เลย บอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ ให้ยายเขา เอาพระพิฆเนศมาบูชาเหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นมาน้อง หลับสนิทสุขภาพดี ยิ้มร่าเริงค่ะ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่า ก็เลย ได้แวะไปเที่ยวหาน้องค่ะไปกับแม่แก้วไปกับปู่ของน้อง ไปกับญาติๆนะคะไปเที่ยวไปดูน้อง น้องเขาหน้าตาสดชื่นแจ่มใสยิ้มอารมณ์ดีมากเลยค่ะ คลิปนี้เคสนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แต่ว่าก็ขอขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ขอบพระคุณอาจารย์บุญญาพร ที่ คอย support นะคะ คอยป้อนความรู้ป้อนวิชาความรู้ให้ลูกศิษย์ตลอดค่ะ ทุกท่าน ลูกศิษย์ทุกท่านได้รับความรู้เหมือนกันหมด ถ้าหาก ถามอาจารย์อาจารย์จะตอบทุกเรื่อง อาจารย์บุญญาพรตอบได้ทุกเรื่องด้วยอะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ